สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาคุยกันเรื่องน้ำมันพรายผีตายโหงนะครับเพื่อนๆแม่ศรีประจันนางสาวจันทิดา นางสาวสุโกศร นางสาว มานิพา นางสุชาดา นาง กฤชดา นาง สิริมา สิริมาลา นางเสพิลา หมอเขมรได้ลงอาคมเรียกกำกับไว้นะครับเพื่อนๆพร้อมปู่อ้วนหมอเวียงนะครับเพื่อนๆ8ดวงจิตนะครับแม่ศรีประจันเป็นคนโบราณสูง8ศอกนะครับเพื่อนๆเอามาให้ดูกันนะครับเพื่อนๆนะครับแผ่นที่ทำการนะครับที่ลงประวัตินะครับเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ8ดวงจิตนะครับ แต่แม่ศรีประจันนี้เป็นหญิงโบราณนะครับสูง8ศอกนะครับเอามาให้ดูนะครับเพื่อนๆของเก่านะครับ พายคุมพายนะครับเพื่อนๆดูความเก่านะครับของสายสิญจน์นะครับเพื่อนๆเอกลักษณ์นะครับ สายสิญจน์เก่า 30-40 ปีนะครับมันจะยุ่ยนะครับเพื่อนๆการลนเทียนนะครับลนจากส่วนบนหัวฝาขวดนะครับไล่ลงมานะครับเพื่อนๆเทียนการไหลของเทียนนะครับเพื่อนจะเป็นทุกขวดนะครับเอกลักษณ์ของปู่อ้วนหมอเวียงนะครับถ้าเข้าใจดูไม่ยากนะครับเพื่อนๆนะครับ ขอแค่เข้าใจนะครับเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นขวดพลาสติกนะครับ อันนี้ไม่ใช่ขวดแก้วนะดูการไหลของเทียนนะเพื่อนๆนะไหลลงมาเหมือนกันนะดูความเก่าของสายสิญจน์นะเพื่อนๆนะ สายสิญจน์เก่าๆสายสิญจน์แบบนี้ปัจจุบันไม่ค่อยได้พบเห็นแล้วนะครับเพื่อนๆมันจะยุ่ยมันจะขาดมันจะเป็นฝอยๆฝอยๆนะครับเพื่อนๆ เอามาให้ดูกันนะครับ8ดวงจิตนะครับพายคุมพายนะครับดูการไหลนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ส่วนมากจะมีทุกขวดนะครับ อย่างนี้ดูง่ายนะครับแต่ถ้าผมแบ่งเป็นขวดเล็กๆนี่ดูไม่รู้เลยนะครับเพราะผมไม่ได้ลนเทียนเลยนะครับแค่บอกกล่าวแม่พายให้แยกออกมานะครับ ดูนะครับ อันนี้เหมือนจะมีเขียนเป็นออ่างเลยนะครับเนี่ยดูเทียนเป็นรูปออ่างเลยนะเพื่อนๆนะบางขวดนะจะมีเส้นผมของนางพายด้วยนะเพื่อนๆดูการไหลของเทียนนะเพื่อนๆเอกลักษณ์ปู่อ้วนนะดูไม่ยากนะ ฝั่งนี้ยังเชือกยังเปียกๆอยู่เลยบางทีน้ำมันเขาจะซึมมานะครับเพื่อนๆแต่ผมไม่เป็นไรนะครับเพราะผมเป็นนายเขานะครับเพื่อนๆโดนมั่งก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสวดมนต์แล้วก็เดี๋ยวก็ กินน้ำมนต์เอานะครับเพื่อนๆมันบางทีเราต้องมีโดนบ้างแหละครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยอันนี้ยังเปียกๆเลยเหมือนเขาเอียงมาแล้วเขาไม่ได้ปิดฝารองอะครับน้ำมันก็เลยซึมออกมานะเพื่อนๆนะเป็นความรู้นะแม่ศรีประจันนะจ๊ะ นะแม่ศรีประจันคนเก่งนะ เป็นคลิปให้เพื่อนๆได้รู้อันนี้ขวดใหญ่นะครับเพื่อนๆดูนะครับดูความเก่านะครับเพื่อนๆความเก่าของสายสิญจน์นะครับ การไหลของเทียนนะครับแบบเก่าเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ อันนี้เทียนปิดสายสิญจน์เลยนะครับแข็งเลยนะครับเพราะท่านลนเทียนมา 30-40 ปีนะครับเพื่อนๆดูเอกลักษณ์ดูการไหลของเทียนนะครับอันนี้ขวดใหญ่นะครับ ขวดบิ๊กนะครับจะใหญ่กว่าทั่วๆไปนะถ้าเราวางเปรียบเทียบกันนี่รู้เลยนะอย่างนี้ยังขวดเล็กๆนะเพื่อนๆนะแต่เอกลักษณ์เดียวกันนะครับสายสิญจน์แบบเดียวกันนะครับเพื่อนๆการไหลของเทียนแบบเดียวกันนะครับเพื่อนๆ พวกคราบนี่เขาลองบับเบิ้ลมานะเพื่อนๆแล้วโดนความร้อนนะมันก็จะเป็นคราบของบับเบิ้ลนะ คราบของบับเบิ้ลที่กันกระแทกนะเพื่อนๆนะไม่มีอะไรนะดูเอกลักษณ์ของเชือกเอกลักษณ์ของการไหลการวนของเทียนนะครับเพื่อนๆนะครับ สีจะเหมือนกันหมดเลยเพราะเทียนยุคเดียวกันนะครับเพื่อนๆเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับเพื่อน พายคุมพายนะครับหญิงโบราณสูง8 ศอกนะครับ ประวัติน่าสงสารมากเลยนะครับเธอเป็นทาสนะครับถูกจับมาแล้วโดนทำร้ายนะครับเพื่อนๆจนตายนะครับแม่ศรีประจันนะครับผมก็จะเอาสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้ให้กับแม่ศรีประจันและพายทั้ง8ดวงนะครับเพื่อนๆนะครับให้แม่พายมาช่วยให้ค้าง่ายขายดีให้มั่งมีเงินทองนะครับทรัพย์สินไหลมาเนืองนองได้มาวันแรกก็มีคนปิดแล้วนะครับ 2-3 ขวดนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเพื่อนๆมนสมุทรสาคร 0922671833 ครับมนครับ